วันโกนหนูจะพับดอกบัวทำเป็นช่อส่งขายใกล้บ้านให้คนที่ไม่สะดวกทำเองซื้อไปทำบุญค่ะจะได้บุญไหมคะได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะถ้าเรามีเจตนาดีย่อมได้บุญอยู่แล้ว ได้ต้นไม้หลังบ้านปลูกหรือยังครับ ได้อะไรยังไม่ได้เลยจ้าได้ที่หรือไม่ยังไม่ได้เลยจ้า มีแต่คนมาบอกกูว่าเที่ยวเอ่ยขายแพงแน่นอนเอ่ยไม่อยากให้ซื้อเลยถมดินมันจะต้องใช้เงินเยอะ กูยังไม่รู้เลยกูยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะกูยังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยมีแต่เขาว่าเขาว่าเขาว่าแต่ยังไม่มีใครได้มีโอกาสไปคุยจริงๆสักคน มีแต่เขาว่าเขาว่าเขาว่า กูก็รอข้อมูลจริงๆเนี่ย ข้อมูลจริงมาเมื่อไหร่กูจะได้ตัดสินใจว่ากูจะเอายังไง ลองไปฟังอาจารย์สุจินต์บ้างนะครับจะได้ปัญญามึงก็ไปฟังสิ กูจะเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวกูเอง มันไม่จำเป็นต้องฟังอาจารย์มึงคนเดียวก็ได้นี่กูฟังอาจารย์กูก็ได้กูฟังอาจารย์กูกูก็ได้ปัญญา ครูบาอาจารย์มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นอาจารย์มึงคนเดียวเหรอถึงจะได้ปัญญา ฮะอาจารย์อื่นไม่ได้เหรอ มึงยังมาทำสันดานเสีย เขาอยากจะฟังใครมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของมึง อย่าสารแหน ถ้าใครจะไปให้เป็นการตัดสินใจของตัวเขาเอง แล้วมึงอย่ามาพูดว่าฟังคนนั้นจะได้ปัญญาฟังคนนี้จะได้ปัญญาฟังใครก็ตามที่พูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าย่อมได้ปัญญา ใครก็ตามฟังธรรมด้วยดีย่อมได้ปัญญา ไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นเฉพาะอาจารย์มึงเท่านั้น ฟังใครก็ได้ที่ฟังตามพูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าย่อมได้ปัญญา สตินิดนึงเนาะ ภาษาบาลีเขาใช้คำว่าอะไรวะกูก็จำไม่ได้ นี่ ตุดสูสังลัพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สุดสูสังลัพเตปัญญังนี่ ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา มึงจะฟังจากใครก็แล้วแต่ถ้าเขาพูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามึงตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา แต่กูเคยฟังแล้วนะไม่ใช่กูไม่เคยฟังกูฟังอยู่เป็นปีไม่รู้เรื่อง เข้าไม่ถึง กูอาจจะไม่ได้สร้างอินทรีย์บารมีมากับเขาอะเนาะใครสร้างอินทรีย์บารมีมากับเขาก็ไปฟังเขา แต่กูไม่ฟังเพราะกูฟังไม่รู้เรื่องใครฟังรู้เรื่องกูอนุโมทนาด้วยนะ ใครฟังรู้เรื่องอนุโมทนาด้วยแต่กูไม่รู้เรื่อง กูเห็นหลายคนรู้เรื่องกูก็อนุโมทนาด้วยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว อาจารย์สุจินต์เป็นคนแตกฉานในธรรม เป็นคนเข้าใจหลักธรรมเป็นคนสอนธรรมะที่ตรงไปตรงมากูเข้าใจชัดเจนแล้วกูชอบด้วยกูเยินยอสรรเสริญเลย เป็นพระหูสูตรคนหนึ่งเลยกูจะบอกให้อาจารย์สุจินต์เนี่ย เป็นพระหูสูตรเลยรู้ธรรมคล่องแคล่วหลักธรรมหลักวินัยหมดมาติกาแม่บทอัฏฐาไปชนะโอเคเลยกูบอกให้ แต่กูฟังไม่รู้เรื่องแค่นั้นแหละ กูเองนะคนอื่นฟังรู้เรื่องก็ว่าฟังไปแต่กูอะฟังไม่รู้เรื่อง นั่งสมาธิจะเพิ่ม ความอดทนเพิ่มขึ้นไหมครับได้อยู่แล้ว แน่นอนเลย เซตหรือ cardio ดีครับทั้งสองอย่าง อยากถามครับอาจารย์ ช่วยทีอยากบรรลุโสดาบัน ศีลสมาธิปัญญาไง รักษาศีลสมาธิปัญญาไปเลย ทำอะไรถ้าทำอะไรพุทธรูปมีมวยผมครับทำไมพุทธรูปมีมวยผมมึงไปถามคนปั้นสิมาถามกูกูก็ตอบไม่ได้นะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวดึก เรื่องสังฆทานเวียนถ้าคนหนึ่งนำถวายนำสังฆทานไปถวายแล้วนำมาให้คน อย่าใหม่ถวายญาติเราอุทิศบุญจะได้บุญไหมได้มันได้อยู่แล้ว อยากให้อาจารย์มาเชียงใหม่ วันที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วมีอาจารย์มีไปเชียงใหม่อยู่จะไปเลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนพิการทางสายตา เนี่ยเร็วๆเนี่ยไม่นานเนี่ยเนี่ยสิ้นเดือนนี้แหละมั้ง เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปเชียงใหม่มั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะ จะรู้ได้ไงว่าคนไหนบรรลุธรรมรู้ไม่ได้จ้ะเขารู้เฉพาะตัวเขาเอง อย่าพิมพ์ซ้ำนะพิมพ์ซ้ำมึงกระเด็นนะ ไม่บวชผิดไหมครับไม่ผิดจ้า ถ้าบวชแล้วจะไม่เหงาเหรอครับไม่เหงาอ่ะ มึงบวชมึงยังกลัวเหงาอีกเหรอโอ้ย เราไหว้รูปพระพุทธรูปถูกหรือผิดไหมครับไม่ผิดนะนะ ถ้ามึงไหว้อย่างถูกต้องนะไหว้ด้วยการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมได้ประโยชน์ เวลาเราจะไหว้อะไรต้องไหว้ด้วยปัญญา อย่าไหว้ด้วยความงมงายอย่าไหว้ด้วยการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล มันไม่ฉลาด ถ้าอาจารย์ไปบวชดูคลิปอาจารย์ย้อนหลังสะกิดใจจะไม่กลับไปทำชั่วเออดีสาธุ อาจารย์ครับตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่ประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกันจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นอะไรจ้า มึงก็เดินเข้าบ้านแล้วมึงก็เดินออกหลังบ้านไปเลยจ้าลงคลองไปเลยง่ายๆแค่นั้นเองมันจะเป็นหาอะไรล่ะมันบ้านมึง ง่ายดีสะดวกดี มึงสะดวกแบบไหนมึงสร้างบ้านแบบนั้น มึงไม่สะดวกไม่ต้องสร้างถ้ามึงสะดวกในการให้ประตูบ้านบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกันมึงก็ทำไปเลยมันจะเป็นอะไรมันบ้านมึง จะเป็นหาอะไรล่ะ เราได้เพศชายแล้วไม่บวชถือว่าเสียของไหมครับไม่เสียจ้า
ศาสนาเป็นที่ตั้งทั้งนั้นเลย ฝากไว้ให้
คนใต้ค่ะนอนใต้คานบ้านจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นอะไร มันจะเป็นอะไรล่ะ มึงจะนอนตรงไหนขอให้มันหลับมันก็พอแล้วไหมล่ะ มันจะเป็นหาอะไรกันนักหนาเนี่ยไก่แค่เรื่องนอนมันปัญหาจังเลยไปนอนอยู่ดาวอังคารมันจะได้ไม่มีคาน เรื่องเยอะ เขาว่าลมและเงินไหลออกง่ายเงินไหลออกจากมึงใช้จ้าไม่เกี่ยวกับประตูบ้านจ้าเพอเจอ มึงฟังกูนะอีพวกที่เชื่อว่าประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านลงกันตรงกันแล้วลมมันไหลแรงจะทำให้เงินทองมึงรั่วไหล มึงฟังกูนะมึงปัญญาอ่อน คนที่สอนมึงก็ปัญญาอ่อนคนปัญญาอ่อนเชื่อคนปัญญาอ่อนแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ใครใช้เงิน มึง แต่มึงโทษใครประตูบ้านตรงกันมึงว่าปัญญาอ่อนนะ ใครเป็นคนฟุ่มเฟือยในการใช้เงิน มึงแต่มึงโทษอะไรประตูบ้านตรงกันมึงว่าปัญญาอ่อนนะปัญญาอ่อน อ่ะแล้วมึงจะไม่บอกว่าคนปัญญาอ่อนสอนคนปัญญาอ่อนแล้วคนปัญญาอ่อนไปเชื่อไปทำตามความปัญญาอ่อนนั้นอ่ะมึงว่าปัญญาอ่อนไหมล่ะ อ่ะมึงว่าปัญญาอ่อนไหมอ่ะคิดดีคิดดีๆคิดดีๆเรื่องฮวงจุ้ยนะกูจะบอกให้ใครก็เถียงกับกูไม่ได้ มึงจะเอาสินแสเก่งขนาดไหนก็ตามมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยกูตายหาหมดทุกคนกูบอกให้เพราะอะไรมันไม่มีเหตุผล แล้วกูจะบอกให้เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยปัญญาอ่อนที่สุด เพ้อเจ้อ กูจะบอกเลย พูดให้ตายยังไงก็แพ้ โอ้ยตาย โคตรปัญญาอ่อน โอ้ยกูละเชื่อเลย ใครเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะกูบอกให้นั่นแหละคนปัญญาอ่อน จะมาด่ากูไม่ได้นะเพราะมึงปัญญาอ่อนจริงๆ แล้วมึงปัญญาอ่อนไม่พอนะ มึงโง่ด้วย เพราะอะไรรู้ไหมมึงจ่ายตังค่าความปัญญาอ่อน เขาบอกประตูหน้าต่างไม่ตรงตรงกันไม่ดีต้องแก้แบบนั้นต้องทำแบบนี้มึงก็จ่ายเงินค่าความปัญญาอ่อน มึงจ่ายเงินค่าความปัญญาอ่อนให้เขาเพื่อซื้อสัพพวิชาการความปัญญาอ่อน หาเงิน ด้วยความยำลำบากชาญฉลาดเอาเงินที่หามาด้วยความยากลำบากชาญฉลาดไปจ่ายของไปจ่ายค่าความรู้ปัญญาอ่อน แล้วนำค่าความรู้ปัญญาอ่อนนั้นมาปฏิบัติให้เกิดความปัญญาอ่อนในบ้านของตน ชิบหายเพราะฮวงจุ้ยกูจะบอกให้ ผูกผ้าสามสีที่สาวภูมิไม่ผูกได้ไหมเอาแล้วมึงจะไปผูกทำไมมึงก็จะไม่จำเป็นต้องผูกเลยไปผูกเพื่อ อย่าพิมพ์ซ้ำนะ พิมพ์ซ้ำเดี๋ยวมึงกระเด็นนะกูบอกก่อนนะ อ่ะกูไม่พูดแล้วกูกระเด็นเลย มีแต่คนรวยๆก็ทำฮวงจุ้ยใช่ก็มันโง่ไงมันรวยอย่างเดียวไม่พอมันต้องโง่ด้วย มีเงินแต่ไม่ฉลาด มีเงินไงเลยปัญญาอ่อน ไม่คิดไงใช้เงินง่ายไงเลยไม่คิดพิจารณามึงอย่าคิดว่าคนรวยทำฮวงจุ้ยแล้วมึงจะรวยตามเขาถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงก็โง่ กูถามจริงๆคนรวยเอาเงินจากไหนไปจ่ายค่าฮวงจุ้ยมึงรู้ไหมจ้างสินแสมาดูบ้านทีกี่หมื่น ถ้ามันไม่รวยอยู่ก่อนแล้วเอาเงินจากไหนไปจ้างสินแส กูจะบอกให้สินแสเขาไม่มาใยดีมึงหรอกไอ้คนจนๆน่ะ มึงอย่ามาพูดมึงมึงรวยเพราะมึงฮวงจุ้ยถ้ามึงรวยเพราะฮวงจุ้ยมึงเอาเงินจากไหนไปจ่ายค่าฮวงจุ้ย มึงเอาเงินจากไหนไปแก้ฮวงจุ้ย มึงถึงมึงสร้างบ้านเนี่ยบ้านไม่ตรงกับฮวงจุ้ยมึงมีปัญญาทุบบ้านมึงเหรอ อีคนที่ปัญญาอ่อนทุบคือใครคนรวยมีตังค์ มันโง่มันเชื่อพอเวลามันเชื่อเสร็จปุ๊บมันก็ทุบบ้านตัวเองทิ้งแล้วมันก็เสียเงินสร้างใหม่เพราะอะไรมันรวย มันมีตังค์ มึงจนน่ะ มึงเอาปัญญาที่ไหนไปจ้างหมอดูฮวงจุ้ยมาดูบ้านมึง ตอบ อีกคนที่มันปัญญาอ่อนไปเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะมันมาช่วยตอนมันมาเชื่อตอนรวยมันรวยแล้วถึงได้ชั่วเชื่อ แล้วมันก็งมงายไร้สาระคิดว่าฮวงจุ้ยทำให้มันรวยเพราะมันปัญญาอ่อน มึงก็โง่ แหมมีแต่คนรวยที่เชื่อฮวงจุ้ย ถ้าฮวงจุ้ยมันทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นจริงทำไมมึงไม่รวยล่ะ มึงยังเชื่อฮวงจุ้ยเลยอะ อะตอบกูสิ ถ้าฮวงจุ้ยมันดีจริงมันสามารถทำให้มึงรวยได้จริงทำไมมึงไม่รวยล่ะ รวยหรือยัง ยังเออแปลก กูก็เห็นมึงยังจนเหมือนเดิม แต่ก็ไปนั่งเชื่อกันจังฮวงจุ้ยแบบนี้ดีฮวงจุ้ยแบบนั้นไม่ดี แต่กูยังเห็นนั่งจนเหมือนเดิม กูนี่มึงดูกูเป็นตัวอย่างนี่ กูไม่ต้องดูดวงไม่ต้องมีฮวงจุ้ยไม่ต้องมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา กูปลดคดีล้มละลายได้ เพราะกูพึ่งพาคำสอนพระพุทธเจ้า กูสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินเป็นล้านๆได้เพราะกูปฏิบัติตามหลักคำสอนไม่ไปเชื่อไอ้พวกฮวงจุ้ยปัญญาอ่อนไร้สาระ มึงดูกูนี่ไม่ต้องไปทำอะไรที่มึงเชื่อไม่ต้องไปจ่ายเงินจ่ายทองอะไรปัญญาอ่อนไร้สาระ แต่กูสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทุกเรื่องได้ในชีวิต มึงดูเอาละกัน ใครเจ๋งกว่ากันเอา ระหว่างฮวงจุ้ยปัญญาอ่อนกับหลักคำสอนตามความจริงมึงว่าใครปัญญาอ่อนเอา กูไม่เห็นต้องทำอะไรเลยกูทำตามคำสอนอย่างเดียว ทำไมกูแก้ทุกอย่างได้ล่ะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ มึงเคยได้ยินคำว่าเอาฮวงจุ้ยเป็นสรณะเหรอ มึงเคยได้ยินคำว่าเอาประตูหน้าต่างบานพับบานประตู
งานลูกค้า
แก้ฮวงจุ้ยแล้วจะสามารถทำให้มึงพ้นจากความทุกข์ได้มีเหรอ พูดยังกับเปรตอ่ะแสดงว่ามึงเป็นเปรตนะเนี่ย เพราะมึงรู้ว่าเปรตพูดยังไงขนาดกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปรตพูดยังไงกูไม่สามารถสื่อสารกับเปรตได้แต่มึงสามารถรู้ได้ว่าเปรตเป็นยังไงมึงถึงบอกว่ากูพูดเหมือนเปรตแสดงว่ามึงก็ต้องเป็นเปรตเพราะมึงฟังภาษาที่กูพูดรู้เรื่องอ้าวไอ้เปรต นี่มันไอ้เปรตนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยแสดงว่ามึงเนี่ยไอ้เปรตนะเนี่ยมึงสามารถฟังได้ด้วยว่ากูเนี่ยพูดแบบนี้เรียกว่าเปรต แสดงว่ามึงก็ไอ้เปรตนะ ใช่หรือเปล่า เออเข้ามาให้โดนด่าแท้ๆนะมึงเนี่ย ฮะ เป็นยังไงล่ะ เปรตโดนกูด่าเรียบร้อยแล้ว ร้องโหยหวนไหมล่ะ ลอยไปในเวหาสลอยไปในอากาศร้องโหยหวน เป็นยังไงล่ะไอ้เปรต แหมรู้จักด้วยนะแบบนี้เรียกว่าพูดเปรตแบบนี้เรียกว่าเปรตแบบนั้นเรียกว่าเปรต มึงเก่งจริงๆนะเนี่ยไม่ธรรมดา ไอ้เปรต การใช้ไม้ที่รื้อมาจากยุ้งฉางคนแก่บอกว่านำไม้มาสร้างไม่ได้เพราะว่าเป็นที่เก็บข้าวเปลือก ที่พระแม่โพธิ์ศพจะทำให้คนอยู่ไม่ได้มีความสุขอ้าว สรุปพระแม่โพธิ์ศพมึงนี่ดีหรือไม่ดีเนี่ย ฮะ ถ้าแม่โพธิ์ศพมันทำให้มึงชีวิตเดือดร้อนมึงจะเรียกมึงจะจะเรียกแม่อีกเหรอ กูไม่เรียกแม่นะกูบอกให้ แม่โพธิ์ศพอะไรของมึงเนี่ยถ้าบอกว่าไปรื้อม้ากระดานม้าหยุงฉานมาแล้วมาทำบ้านจะทำให้บ้านมึงไม่มีความสุขมึงยังมีหน้าเรียกมันว่าแม่อีกเหรอ ฮะ กูถามจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกมึงแต่ละอย่างแต่ละอย่างทำไมมันจ้องจะทำร้ายพวกมึงตลอดเวลาเลยว่ากูไม่เข้าใจ ตอบกูหน่อยสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มึงชอบบอกกันนับถือกันนักกันหนาเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แก้ดันนั้นช่วยเหลืออย่างนั้นช่วยเหลืออย่างนี้ ตอบกูหน่อยสิ ทำไมจ้องจะทำร้ายมึงตลอดเวลาถ้าไม่ทำแบบนี้ชีวิตจะไม่มีความสุขถ้าไม่ทำแบบนั้นชีวิตจะล่มจมเออทำไมวะ มึงนับถือศรัทธาถ้าเป็นถ้าตายบูชาประจำปี แต่เวลาทำอะไรไม่ถูกใจจ้องจะทำร้ายมึงเออแปลกมากเลยอ่ะจ้องจะทำลายชีวิตให้มึงไม่มีความสุข จ้องแต่จะต้องจองล้างจองผลาญชีวิตมึงให้มึงล่มจมเออน่าแปลกว่ะแปลกมากเลยมึงก็ยังนับถือศรัทธากันได้เนาะ แปลกมากเลยแปลกจริงๆ กูมหัศจรรย์ใจ แปลกมากเลยอ่ะเออแปลก อันนี้กูต้องตั้งข้อสังเกตนะตั้งแง่คิดจริง เทพหาอะไรเอาแต่ใจอย่างเดียวเลยอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาอะไรอยากจะได้อย่างเดียวไม่เคยแบ่งปันอะไรให้ใครต้องทำตามใจกูถ้าไม่ทำตามใจกูมึงชิบหาย อย่างนี้เหรอ ตลกปะวะมึงว่ามันตลกไหมอ่ะ มึงว่ามันเป็นเหตุผลกันยังไงวะ อธิบายเหตุผลให้กูฟังหน่อยถ้าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจ้องล่อมึงตลอดเวลาอย่างเงี้ย มึงยังจะนับถือลงอีกเหรอกูไม่เอาด้วยนะ กูไม่เอา ไม่เอาด้วยคนนะกูขอบายอีเทพประเภทนี้เดี๋ยวเจอกระโถนกู